ไทม์ไลน์หรือเส้นเวลาในพระคัมภีร์ จากปฐมกาลถึงวิวรณ์ จัดทำโดยคริสตจักรสตูล การดำรงอยู่ของพระเจ้าก่อนการสร้างโลกและจักรวาล ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีที่สิ้นสุด การทรงสร้างของพระเจ้าเจ็ดวัน วันที่หนึ่ง สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเนรมิต สร้างโลกฝ่ายวิญญาณ แยกความมืดและความสว่าง วันที่สอง สร้างพื้นฟ้า อากาศ และน้ำ วันที่สาม สร้างทะเลและแผ่นดินและพืชพันธุ์ วันที่สี่ สร้างดวงดาวต่างๆในจักรวาลและท้องฟ้า วันที่ห้า สร้างสัตว์น้ำ สัตว์บก สัตว์ปีกทุกชนิด วันที่หก สร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระเจ้า คืออาดัมและเอวา วันที่เจ็ด คือวันสะบาโต วันแห่งการหยุดพัก เอโนค คนรุ่นที่เจ็ด นับจากอาดัมได้ถูกรับขึ้นไป โดยไม่ประสบกับความตาย โนอาห์ คนรุ่นที่สิบ นับจากอาดัมเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโลก ยุคจิตสำนึก มีการทรงเรียกไปถึงอับราฮัม อัครปิตา ผู้ให้กำเนิดชนชาติอิสราเอล ยุคธรรมบัญญัติ มีการทรงเรียกไปถึงโมเสส เพื่อปลดปล่อยอิสราเอลออกจากอียิปต์ ยุคคริสตจักร การเสด็จมาบังเกิดของพระเยซู การไถ่มนุษยชาติ การวายพระชนม์ และการฟื้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ เริ่มต้นกำเนิดคริสตจักรของพระเจ้า เมื่อพระเยซูเสด็จกลับสู่สวรรค์ พระองค์ประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดา ในเวลาเดียวกัน โลกก็ได้เข้าสู่ ยุคสุดท้ายหรือปัจจุบัน นับตั้งแต่พระเยซูกลับสู่สวรรค์ และประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่คริสตจักรจนถึงปัจจุบัน เราเรียกว่ายุคสุดท้าย อ่านได้เพิ่มเติมในโยเอลสองและกิจการสอง ตราทั้งหกก็ได้เริ่มแกะขึ้นโดยพระเยซู ตราทั้งสี่กับม้าทั้งสี่ในวิวรณ์หก ม้าสีขาว ตราดวงที่หนึ่ง วิวรณ์หก ข้อหนึ่งถึงสอง วิญญาณของปฏิบัติพระคริสต์ก่อสงครามกับความจริงแห่งข่าวประเสริฐพระเจ้า ให้ชัยชนะกับมันอย่างเบ็ดเสร็จในเจ็ดปีกาลียุค ม้าสีแดง ตราดวงที่สอง วิวรณ์หก ข้อสามถึงสี่ วิญญาณที่กระหายเลือด บ้าสงคราม เอาสันติสุขไปจากโลก ให้คนรบราฆ่าฟันกันในเจ็ดปีกาลียุค ผู้คนจะฆ่ากันเอง ม้าสีดำ ตราดวงที่สาม วิวรณ์บทที่หก ข้อห้าถึงหก วิญญาณฉ้อฉลคอร์รัปชัน ทุนนิยมสามาน ราคาสินค้าเพิ่มสูงเงินเฟ้อรุนแรง ข้าวยากหมากแพง แต่คนของพระเจ้าจะได้รับการปกป้องด้วยการเจิม ม้าสีกระเลียว ตราดวงที่สี่ วิวรณ์บทที่หก ข้อ เจ็ดถึงแปด วิญญาณแห่งความตายมีนรกติดตามมาด้วย ในเจ็ดปีกาลียุคจะทำให้คนตายหนึ่งในสี่ของโลก ดาบหมายถึงสงคราม ความอดอยากหมายถึงการกันดารอาหาร สัตว์จะดุร้ายเป็นสัตว์ร้ายแห่งแผ่นดิน ตราดวงที่ห้า ปลดปล่อยเสียงร้องขอความยุติธรรมของดวงวิญญาณที่พลีชีพใต้แท่นบูชา ตราดวงที่หก พระเยซูปลดปล่อยหมายสำคัญบนท้องฟ้าและภัยพิบัติบนแผ่นดิน เมื่อครบกำหนดในวันเวลาของพระเจ้า พระเยซูจะมารับคริสตจักรของพระองค์ที่เตรียมพร้อมเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ขึ้นไปบนฟ้าอากาศหรือที่เรียกว่าการแรปเจอร์ ผู้ที่ถูกรับขึ้นไปคือผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ผู้ที่ตายแล้วจะฟื้นขึ้นในกายใหม่ และผู้ที่เป็นอยู่จะเปลี่ยนแปลงไปในชั่วพริบตาเดียว พวกเขาจะได้เข้าร่วมงานเลี้ยงพิธีสมรสของพระเมสสโปดกเป็นเวลาเจ็ดปี เมื่อพระเจ้าได้รับผู้เชื่อขึ้นไปจากโลกแล้ว ก็ได้ทรงแกะตราดวงที่เจ็ด สวรรค์เงียบครึ่งชั่วโมง และพระเจ้าให้ทูตสวรรค์เป่าแตรแห่งพระพิโรธในปีที่หนึ่งของเจ็ดปีกาลียุค เจ็ดปีแห่งความทุกข์ยากครั้งยิ่งใหญ่ หรือเรียกว่าเจ็ดปีกาลียุค เจ็ดปีสุดท้ายก่อนเข้าสู่ยุคใหม่ วาระแห่งพระพิโรธหลังจากพระเยซูแกะตราดวงที่เจ็ดเป็นวาระแห่งพระพิโรธล้วนๆ ตราทั้งหกจะออกฤทธิ์สูงสุดเต็มขนาด และพระเจ้าจะอนุญาตให้เป่าแตรทั้งเจ็ดและเทขันแห่งพระพิโรธทั้งเจ็ด แตรจะถูกเป่าขึ้นในเทศกาลเป่าเขาสัตว์ หรือรอชฮาชนา เมื่อเสียงแตรที่หนึ่งดังในปีที่หนึ่ง ลูกเห็บตก อุกกาบาตพุ่งเข้ามาในโลก ต้นไม้ไหม้หนึ่งในสามของโลก หญ้าสีเขียวไหม้หมดทั้งโลก เมื่อเสียงแตรที่สองดังในปีที่สอง ภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิด ทะเลกลายเป็นเลือดหนึ่งในสามของโลก สัตว์ทะเลตายหมดโลก เรือจมหนึ่งในสามของโลก เมื่อเสียงแตรที่สามดังในปีที่สาม อุกกาบาตตกลงมาหนึ่งในสามของโลก อุกกาบาตมีชื่อว่าบอระเพ็ดทำให้น้ำขมหนึ่งในสามของโลก คนตายเพราะน้ำขม เมื่อเสียงแตรที่สี่ดังในปีที่สี่ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาวถูกทำลายหนึ่งในสาม แสงเวลากลางวันหายไปหนึ่งในสาม เมื่อเสียงแตรที่ห้าดังในปีที่ห้า อุกกาบาตชนโลกเปิดประตูนรก สัตว์ร้ายในนรกออกมาทรมานมนุษย์ห้าเดือน เมื่อเสียงแตรที่หกดังในปีที่หก ทูตทั้งสี่ถูกปล่อยมาเพื่อฆ่ามนุษย์หนึ่งในสามของโลก ทหารสองร้อยล้านเตรียมประจำการทำสงครามที่อาร์มาเกดดอน ทำสงครามนิวเคลียร์ เมื่อเสียงแตรที่เจ็ดดังในปีที่เจ็ด ประกาศการครอบครองของพระเจ้าเหนือทุกบรรดาประชาชาติ ความหมายของขันแห่งพระพิโรธทั้งเจ็ดในวิวรณ์ พระเจ้าจะปลดปล่อยพระพิโรธและการพิพากษาในช่วงสามปีครึ่งหลังของเจ็ดปีกาลียุค ขันจะถูกเทออกในทุกๆหกเดือนจนครบวาระ ขันใบที่หนึ่งถูกเทในช่วงสามปีครึ่ง คนที่บูชารูปของสัตว์ร้ายและคนที่รับเครื่องหมายสัตว์ร้ายไว้ที่มือหรือที่หน้าผาก จะมีแผลร้ายคล้ายฝีดาษเจ็บปวดไปทั่วทั้งตัว ขันใบที่สองถูกเทในปีที่สี่ ทะเลทั้งหมดจะกลายเป็นเลือด สัตว์น้ำและสิ่งมีชีวิตในทะเลจะตายทั้งหมด ขันใบที่สามถูกเทในช่วงสี่ปีครึ่ง แหล่งน้ำจืดทั้งหมดกลายเป็นเลือด ขันใบที่สี่ถูกเทในปีที่ห้า เปลวสุริยะจากดวงอาทิตย์แผดเผามนุษย์ ขันใบที่ห้าถูกเทในช่วงห้าปีครึ่ง ความมืดปกคลุม อาณาจักรสัตว์ร้าย ขันใบที่หกถูกเทปีที่หก แม่น้ำยูเฟรติสแห้งเหือด ผีสามตัวออกมาล่อลวงกษัตริย์ให้สู้กับพระเยซูที่อามาเกดดอน ขันใบที่เจ็ดถูกเทปีที่หกครึ่ง พระเจ้าตรัสว่าสำเร็จแล้ว ฟ้าร้องฟ้าแลบแผ่นดินไหวใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มหานครแยกเป็นสามส่วน กรุงบาบิโลนล่มสลาย บาบิโลนมหานครดื่มเหล้าองุ่นแห่งพระพิโรธ เกาะหาย ภูเขาหาย ลูกเห็บหนักก้อนละห้าสิบกิโลกรัม ตกลงมาจากฟ้า เมื่อครบเจ็ดปีกาลียุค พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองในวันลบบาป เพื่อจับซาตานมัดไว้หนึ่งพันปี ฆ่าปฏิปักษ์พระคริสต์และผู้เผยพระวจนะเท็จ ทำสงครามอามาเกดดอนกับประชาชาติที่ต่อต้าน และช่วยชนชาติอิสราเอลให้รอดหนึ่งในสาม พิพากษาบรรดาประชาชาติแยกแพะออกจากแกะเพื่อเข้าสู่ยุคพันปี ยุคพันปี วาระแห่งการครอบครองของพระเยซูคริสต์ในฐานะจอมกษัตริย์เหนือกษัตริย์ ครอบครองร่วมกับบรรดาผู้เชื่อเจ้าสาวของพระคริสต์หรือวิสุทธิชน การพิพากษา เมื่อครบยุคพันปี ซาตานจะล่อลวงผู้ที่ไม่เชื่อให้ลุกขึ้นต่อต้านพระเยซู จึงเข้าสู่การพิพากษาลงที่นรกบึงไฟชั่วกัปชั่วกัลป์ หลังจากนั้นพวกเราจะเข้าสู่ฟ้าสวรรค์ใหม่และโลกใหม่ ได้รับการทรงสร้างใหม่ชั่วนิรันดร์ นี่คือไทม์ไลน์หรือเส้นเวลาของมนุษยชาติที่ได้ถูกบันทึกไว้จากพระคัมภีร์ปฐมกาลถึงพระคัมภีร์วิวรณ์